เออ นะยังประท้วงกันอยู่เลยนะ <laughs> เอาอีชากูเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเออวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
Bring back the gold standard.
วิ่งคูแล้วกูก็กลับแล้ว สัตว์วิ่งเฉียวหลังแวน
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
เฉียว
ไอ้เหี้ยกูตายเจอเลนที่ตาย งานงอกแล้ว
<laughs> เจออะไรเข้มเหรอ
เออแม่งไม่ถอยเลย
สัตว์เจอตัวเข้มของวงการเนี่ยนะครับ
ไม่เลือดมันน้อยมันพอมันฟันรัวๆจะเป็นสแต็กใช่ป่ะ
อืม
เออ
Bring back the gold standard.
เฮ้ย
แต่เลือดมันก็จะตายเหมือนกันนะมันก็เหลือขีดเดียวเนี่ยมันก็
โวขาดแม่งรอดอ้าวเฮ้ยโวขาดตายจริง อ๋อโวขาดโดนป้อมตีตาย
An enemy has been defeated. An enemy has been
มา เฮ้ยย้อนไม่ซ้อนแพนด้าหน่อยวะ
This needs the Midas touch.
แพนด้าตีไปแพนด้าตีไปกูโซนอยู่
ฟอขาดอยู่กับเรานะฟอขาดอเลนอยู่กับเรา
โอเค
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แพนด้าแม่งมาโจ้งเกินไม่เข้าพุ่มเลยเฮีย
<laughs> เข้าตรงๆ
ไม่อันเลือดเบื่อสองขีดเองอะ เข้าพุ่มก็จบอะ
โอขาดมาแล้ว เอ้ยนัวอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
เฮ้ยสวยสวยสวยโอ้ damage เฮ้ยเลือดกูน้อยเลือดกูน้อยต้องถอย
โอ้โหไอ้ห่า damage ไม่มา
Defeated. An enemy has been defeated.
โอเคสวยได้แวน รัดถอยรัดถอยเพื่อนไม่เติม โอเค
จะกินใช่ไหม
very good ครับ อาเรนถึงป้อมบนแล้วนะ
Here comes the top 1%.
very good เลยครับ
Pardon me and my bulging muscles.
เมื่อกี้จะเอามาเก่งกล้าไม่ได้เฮีย ได้มาก
โอ้โหย ทำอะไรไม่ได้ช็อตแม่ง เอ้า ปล่อยหมีไม่แม่นอีก แห้งเลย โวขาดอยู่ล่าง
เอ๊
อาเลนอยู่กลาง อาเลนขึ้นไปแล้ว
เอ๊
สวนกันสวนกันระวังนะ
Welpan Koryampan.
สวยได้แวน damage หมดแล้วฝั่งนู้นมึง เจอแพนด้ากู
An ally has been defeated.
เฮ้ยโวขาดเข้า เย็ดเค เดี๋ยว
Onslaught. Bloodbath. An ally has been defeated.
โอ้ยเข้าไม่ได้
เอาขาดเลือดเยอะไปเถอะเลือดเยอะปะเลือดเยอะปะ
เยอะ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 อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
Kill.
โอเค เพราะมันมีอันติกดได้อีกทีนึงไง
This needs the Midas touch.
ลำเลือดน้อยเนี่ยเอ้ยตะกี้หายไปไหนวะ นี่ไงโป๊กแม่งไปเรื่อยๆ
ไปเมื่อกี้
Midas wave!
โอ้โหกูไม่น่าเข้า นึกว่ายอนจะช่วยสับซะหน่อย ตายฟรีเลยกู
An enemy has been defeated.
เอ้ยแวน
Double kill.
เอ้ยไม่ได้เหรอ โธ่หลุด เลย
Ally has been defeated.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยโวขาดตาม
Here comes the top 1%.
หลัง
Enemy onslaught.
ชิบหายแล้วเดี๋ยวกูไปเติมก่อน ทันปะวะ อือหือ
Enemy bloodbath.
เข้าไม่ได้
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
จ้าบอกเอาแต่กูไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวมึงเป็นผู้หญิงอะที่บ่า
<laughs> สลัดเจน สลัดเจน
Does anyone else feel that draft?
Your tower has been destroyed.
ไปเติมกลางป้อมแตก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอขาดอยู่กลาง รัดกลางกลาง เอ้ยไม่น่าทันไม่เป็นไรงั้นไดล่างไปเลย
An enemy has been defeated.
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย
I need backup. Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยต้องซ้อน
Note to self, golden screen!
โอ้โหไอ้ห่าแม่งโดดทันแม่ สวย
Down.
ใครจะเข้าเมื่อกี้เห็นแวบๆ
An ally has been defeated.
เธอถอยได้ไหมน่ะ
ไม่ได้
You have been defeated.
โอเค ไอสัตว์เอ้ยเจอกำแพงหนาแวบข้ามไม่ได้อีกเมื่อกี้แห้งเลย มา
Here comes the top 1%.
เดี๋ยวกูเอาล่างก่อน
Defeated.
แวนอยู่ล่าง แทงอยู่ล่าง เมจอยู่ล่าง
Midas
โอ้โหเฮียเยอะตั้งนานโถแพนด้าไปตีตรงนู้นอยู่
Your team has destroyed
โอ้โหพังเลยชิบหายเอ้ยแม่ง
An ally has been defeated.
ยื้อตรงนี้ไปตีตรงนู้นแพนด้าโก
Enemy double kill. Your tower has been destroyed. Retreat!
โอเคสวย
Your team has destroyed a tower.
ไปกูไปรับกลางละ
ว่าต้องรวมมันต้องไม่รวมแม่งน่าจะโดนมัน
ใช่ใช่ รัดเปิดนะรัดต้องนำกูนำไม่ได้
ต้องรอคนอื่นก่อนนะ เฮ้ยไอ้นี่ได้นะแมงก้าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งเข้าว่ะ อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไอ้เชี่ยแม่ง damage เยอะไปไอ้คือ damage ทีมเราน้อยมันทำให้มันตายก่อนลงม้าไม่ได้อ่ะ
โอ้โหดูเหยแวนไคกูดิ
ไอ้ห่าแม่ง
An ally has been defeated.
Pardon me and my bulging muscles.
Your tower has been destroyed.
Midas Wave!
Your tower
ไม่ไหว
You have been defeated.
อ้าวแทงไปเลยชอบแยกเอ๊ะกูแยกบ่อยเหรอวะ
Your tower has been destroyed.
เมื่อกี้เราแยกเหรอวะ
เออกูก็อยู่รวมตลอดนะ เอ๊ะหรือว่ากูแยกจริงๆเออไม่เป็นไรไปตั้งใจเล่นก็ได้วะ
กระสอบกูป่ะวะ
เอา อือหือแพนด้าอือหืออันนั้นไงไอสัตว์วิ่งไปโดนสิง เช่
Been defeated.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแวนถึง
Shut down.
พอขามา
อ๋อ
Welban Goryamban.
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย ช็อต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  ไอเชี่ยแม่ง
Onslaught.
เอ้ยแพนด้าได้อยู่
An enemy has been
มาแกงก้าได้เอ้าโวขายังไม่ตายเหรอ เฮ้ยแต่มันไม่มีติแล้วเนี่ย
ไม่ตายมาลงม้าทัน
เอ้า damage ไม่ตามโถ
มันลงม้าทัน
ไม่ เลยไม่เฟี้ยวเลย แล้วยอนทำเฮียอะไรน่ะมันรีอยู่ไอ้สัตว์นี่ก็สาวจัง
เมื่อกี้ถ้ามีคนตามกูกูมีสิทธิ์ไม่ตายนะ
เออใช่ อีกทีเดียวแม่งก็ตายแล้ว
Vedalin Ko Sunyan Kozil.
เกิดการได้หัวไม่ได้เราไปล่าง
โอเค
อยู่กับแวนไม่ได้เฮียแวนใคร
แวนอยู่ล่างโอเค
This needs the Midas touch.
Retreat!
ไอ้รัฐมันกำลังเทไปหาเมื่อกูขอเช็คตรงนี้ก่อน
Note to self.
เอ
Armor is stupidly heavy. Midas wave!
เฮ้ยแมงกล้ารอดแมงกล้ารอด
ไอ้สัตว์
An ally has been defeated.
เอ้ยเอ้ยโอ้โหปกได้แค่นี้
Enemy double kill.
แพนด้ากูยังไงแพนด้ากูยังไง
An enemy has been defeated.
พอไหมพอไหมพอไหม เฮ้ยนิดเดียว damage ขาดนิดนึง
Shut down. Your team has destroyed a tower.
คลิปมี ตัว damage มันไม่มี เออได้ป้อมเว้ย
Your team has destroyed a tower.
โอเค สวยตัด buff แดง โอเคย้อนเกิดกันบนพอดีครับผม เฮ้ยเราเอามังกรไอ้นั่นได้นั่นน่ะ
ตรงไหนเนี่ยเหรอ
แต่ตัวนั้นเนี่ยเพิ่งเอามันต้องรอครบ15 ทีพอดีอ่ะ เออทำคลิปขึ้นไปก็ก่อนก็ได้ อ้าวแล้วยอนโอ้ไปตี buff อยู่
อะไรอยู่นี่นะ
This needs
อ้าวแล้วไม่ทำคลิปไอ้รัฐอย่าเพิ่งนะ อีช่ายังไม่พร้อม
อ่า นู่นไปเอาบวกกันบนแล้วเฮีย
An ally has been
โอเคทำกลางไปเลย
เฮ้ยไปรับมังกรแม่
เอาเลน
ไปส่งมังกรเลย
เฮ้ยข้างขวามีเอ้ยแวนเดี๋ยว
An enemy has been defeated.
เอ้ยอย่าเพิ่งติ๊กอย่าเพิ่งติ๊ก เกือบไอ้สัตว์
Has been defeated.
ไม่งเกือบตายเพื่อนยิงไม่เลี้ยงเลย
Been defeated.
ไอ้เชี่ยแวนโอ้โห สวยนัดเฮ้ยเก็บแวนได้ก็โอเคแล้วอ้าวเชี่ยมีเกิด
แฟน เกิดไม่ขายซื้อเกิด
โอ้ย
เมื่อกี้เราปล่อยมังกรไม่ได้เลี้ยงมังกรไงใช่ไหมเสียฟรีมังกร
ย้อนกูว่าเว้เลย
อะไรคลิปสูงอะ
เออดีที่แม่งคีบไปสูงนะ ย้อนจะแหลมมั่วๆแล้วกันเนี่ย ตายฟรีได้เลยเนี่ย
เกิดแล้วเกิดแล้วจ้า
อ่ะ คลิปบน
ไปเดี๋ยวเราเคลียร์ล่าง
โซนก่อน โอเค
เราเคลียร์ล่างเราเคลียร์ล่าง มันอยู่เดี๋ยวพุ่งหมดเลย5 ตัว
โอเค
เออเชิดโป๊กไปเรื่อย
Note to self, golden
เฮ้ยมัน
ออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ไปไหนกันวะเดี๋ยว
stupidly heavy.
ดันคลิปแบบไม่ไกลมากเดี๋ยวกูเสียวเหมือนกัน อิชาเคคลิปอยู่
วอขาดอยู่นี่วอขาดอยู่นี่ไมก้าอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยอยู่บนหมดโอเคนะ
This needs the Midas touch.
อยู่ล่างหมดบนไม่มีโอเค มาแกงก้าอยู่กลางตัวเดียว โดนนิดเดียว
ยอนแม่งจะนำไงฮะ
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
The Dark Slayer has been defeated. Retreat.
ยอนอยู่บนเอ้ยแวนอยู่บนแวนอยู่บน
The Great Dragon has been summoned.
Gold standard.
Defend the
มันปล่อย dark กันนะมันได้ dark
โอเค
Retreat!
มันอยู่ในพุ่มหน้าเรา
โอเค
Golden armor is stupidly heavy.
ไอตัว damage ไม่ได้ตามเลยว่ะ
อยู่กลางหมดตอนเนี้ยเช็คคลิปก่อน
กูพยายามเล็งยอนก่อน
Bring back the gold standard.
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยแพนด้าได้โอ้โหย
You have been defeated. An enemy has
สวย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 ยอนสาวยอนสาวอยู่เออนั่นแหละ
ได้นะได้นะเฮ้ยได้นะตามไปไหน
ได้ได้ได้เออนั่นแหละสวย โอเค ถ่ายได้เลย
เรา
เฮ้ยแต่ตัว damage อยู่2ตัวมีแวนนะมีแวนระวัง
มียอนเรามียอน
แวนอยู่บนเฮ้ยเราจบได้เราจบได้คลิปมีเราจบได้ก่อนมันนะ
จบไม่ได้
ต้องมีการตัวหนึ่งอ่ะเออ
มันมาแล้วแวนเขา
เชี่ยแวนเอออีชาเกิด โอเคปล่อยยอนดัน
ยอนมันดันคนเดียวไม่ได้
เดี๋ยวนะ เฮ้ยอาเลนเข้ายอนว่ะ เฮ้ย ยอนจบได้เว้ย เฮ้ยยิงป้อมอย่างแรงจบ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 เออยัดเข้
เยยอนเก่งว่ะ
เออไอ้เหี้ยดีนะยอนเป็น โห
ยอนมันฟรีไฟเมื่อกี้ทั้งไฟเลยอ่ะ
เออใช่ โอ้สุดยอดเลย เฮียคิดว่าแพ้แล้วเมื่อกี้ ดูยังไงก็ยากแม่ง